大家好，欢迎到汉语课五年级สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเราจิตตะวันนะคะ เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ กับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะ เราสื่อตะวันก็จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนเรื่องของต้าหลง的书包在哪里ก็คือเรื่องของกระเป๋าหนังสือของต้าหลงอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ ก็จะเป็นคำว่าช่างเมียน ช่างเมียน ก็คือข้างบนนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับทิศทางนะคะ ว่าอยู่ข้างบนข้างล่าง อยู่ข้างซ้ายขวาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปคำที่สองค่ะคำว่าเสี่ยเมียน เสี่ยเมียน ข้างล่างนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะเฉียนเมียนเฉียนเมียน เฉียนเมียนก็คือข้างๆผู้ชายคนนี้นะคะ เขากำลังยืนอยู่ข้างๆอะไรคะตอไม้นั่นเอง ต่อไปนะคะโฮเมียนโฮเมียนโฮเมียนแปลว่าข้างหลังเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้เขากำลังแอบอยู่ข้างหลังต้นไม้ใช่ไหมคะต่อไป คำต่อไปก็คือจั่วเปียนจั่วเปียน จั่วเปียนก็คือด้านซ้ายนะคะ ต่อไปโย่เปียนโย่เปียนก็ด้านขวานั่นเองนะคะ วิธีการจำซ้ายกับขวาภาษาจีน จั่วซ้ายโย่ขวาอ่าจั่วซ้ายโย่ขวานะคะ โอเคทีนี้ เราไปดูคำศัพท์ต่อไปนะคะคำศัพท์คำนี้ก็คือเสี่ยวซานซุนเสี่ยวซานซุนเสี่ยวก็คือเล็กๆซานตัวนี้นะคะก็หมายถึงภูเขาซานนะคะซุนตัวนี้แปลว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขานะคะเสี่ยวซานซุน ต่อไปฝัวซื่อ ฝัวซื่อก็คือวัดวาอารามนั่นเองนะคะ อ่าคำศัพท์คำต่อไปค่ะยาชุนยาชุนก็คือฝูงเป็ดนั่นเองนะคะ ฝูงเป็ด ต่อไปก็คือสาวตี้สาวตี้ก็คือสนามหญ้านั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้อันนี้คือคำศัพท์เพิ่มเติมมานะคะ ในเรื่องนี้ก็คือคำแรกก็คือว่าคำ เจียเซียง เจียเซียงก็คือบ้านเกิดนั่นเองนะคะ ต่อไปเหมยลี่เหมยลี่ตัวนี้แปลว่าสวยงามนะต่อไปค่ะคำว่า หูเหยียนลิ่วเซ่อ หูเหยียนลิ่วเซ่อก็คือสีสันมันหลากหลายมากอ่าต่อไป ถูหัวถูหัวก็คือภาพหรือรูปภาพนั่นเองนะคะ โอเคทีนี้เราไปดูชัวอี้ชัวก็คือประโยคสนทนาของเรานะคะ เขาถามว่า ต้าหลง的书包在哪里？大龙的书包在哪里？เป็นประโยคคำถามนะคะเขาถามกระเป๋าเนี่ยหนังสือของต้าหลงอยู่ที่ไหน在哪里นะคะ在哪里ต่อไปต้าหลงก็เลยตอบว่าต้าหลง的书包在椅子后面大龙的书包在椅子后面ก็คือกระเป๋าของเขาอยู่ข้างข้างอะไรคะข้างหลังเก้าอี้นั่นเองนะคะโอเคต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดนะคะเขาบอกว่าทิ้งลี่ยินเฉียนอีเฉียนก็คือวงกลมคำศัพท์ที่ได้ยินได้ยินจากไหนได้ยินจากเหล่าซือพูดนะคะว่าอ่าคำแรกนักเรียนได้ยินคำว่าอะไรเอ่ยคำแรกนะคะคำแรกนักเรียนดูนะคะมีรูปแมวอ่ารูปแมวรูปแมวอยู่ทั้งหมดสามรูปเขากำลังอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่านักเรียนจำคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้ได้ไหมเอ่ยในการทำนะคะอ่าโอเคคำแรก A B C ให้นักเรียนวงกลมนะคะคำแรกคำว่าเสี่ยเมียนเสี่ยเมียนเสี่ยเมียนอยู่ตรงไหนเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักโอเคข้อที่สองค่ะข้อที่สองคำว่า后面后面อ่าข้อที่สอง后面โอเคต่อไปข้อที่สามค่ะข้อที่สามคำว่า上面上面อ่า上面นะต่อไปต่อไปข้อที่สี่ค่ะคำนี้คำว่าจั่วเปียนจั่วเปียนโอเคนะคะอ่าแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบแปดกันค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่สิบแปดนะคะเขาบอกว่า根据拼音填写汉字จงเลือกอักษรจีนมาเติมให้ตรงกับตัวพินอินที่กำหนดให้นั่นเองนะคะอ่าเลือกยังไงเราไปดูตัวอย่างค่ะอ่ามีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งเฉียน后左右อะไรคะฝัวซื่ออะไรอีกคะคำว่าอ่าเซียงชุนใช่ไหมคะอ่าโอเคทีนี้ เราซื้อให้ตัวอย่างมาแล้วทำเป็นตัวอย่างให้แล้วคำว่าจั่ว จั่ว จั่วคืออะไรอ่ะ อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ต่อไปเราไปหาพินอินนะคะ ไปหาพินอิน แล้วให้มันตรงกับ ตัวจีนนะคะ แล้วก็เอามาเติมลง วิธีการทำก็คือให้นักเรียนเปิดไปดูในแบบเรียนนะคะ หน้าคำศัพท์ แล้วนักเรียนดูเทียบดูซิว่าตัวจีนตัวเนี้ยมันตรงกับพินอินตัวไหน แล้วนักเรียนดูเสร็จแล้วให้เอาตัวจีนมาเขียนลงในช่องที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วก็เติมลงให้เรียบร้อย โอเคนะคะอ่าถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนสามารถทักไลน์ส่วนตัวเราซื้อมาได้เลยนะคะ และวิธีการส่งงานก็เหมือนเดิมอ่าใครทำเสร็จแล้วอยากให้เราซื้อตรวจนะคะ ก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มหรือเข้ามาในแชทส่วนตัวในไลน์เราซื้อได้เลยนะคะ โอเคเนาะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเราซื้อก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้谢谢大家再见。